สวัสดีครับไต๋ด่องพาทัวร์วันนี้พามาทำปลา นึ่งซีอิ๊วเอ้ยไม่ใช่นึ่งเต้าเจี้ยวนะครับ นึ่งเต้าเจี้ยววันนี้สูตรไต๋ด่องมีอะไรใส่แม่งให้หมด มีอะไรในครัวใส่แม่งให้หมดนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวขั้นแรกไตก็จะเอาผักลงก่อนนะครับอันนี้ เป็นผักกาดขาว อันนี้แฟนชอบ เรามีหลายสูตรหลายอย่างนะครับเดี๋ยวสูตรของไต๋ด่อง นี่ใส่ผักไปก่อน ไต๋ด่องร่องตูดนะครับ วันนี้ภรรยาบอกว่าอยากกินผักเยอะๆ จะได้บำรุงเบบี นี่ครับ ใส่ไปเลยมีอะไรใส่แม่งให้หมด นี่ครับ แล้วก็ อันนี้ก็ใส่ไปทำง่ายๆนะครับไม่ยาก วันนี้เป็นปลาเกย นี่ครับผม ปลาเกยที่ไต่ทำไว้แล้วเมื่อกี้เป็นปลาเกยนึ่งเต้าเจี้ยวนะครับอันนี้ปลาเกยนึ่งเต้าเจี้ยว แล้วก็เอาวาง หัวปลาลงทางนี้เลย นี่ครับจะได้หน้าตาแบบนี้ รอชมแป๊บนึงนะครับ โอเคเสร็จไปหนึ่งอย่าง เราคราวนี้เราก็ใส่ส่วนผสมของปลาเครื่องปรุงนะครับ มี อันนี้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ ตักราดเลย นี่ สูตรไตมีอะไรก็แม่งใส่ไว้หมด โอเค3ช้อนพอนะครับ3ช้อนนี่นะครับ ห้ามใส่เยอะ แล้วก็ใส่ กระเทียมดองนี่คือกระเทียมดอง เราก็ฉีกไปนะครับ ตั้งบนปลา เพื่อความหอมนะครับ หอมหวาน มันจะดูไม่เดี๋ยวใส่ถอยหลังมาหน่อยดีกว่า นี่ โอเค แบบนี้ดีกว่าครับผม แล้วก็ฉีกไปเลยครับผม ฉีกใส่ไปเลย แล้วก็ มีกระเทียมนี่ครับกระเทียม เราก็ใส่กระเทียมไปด้วย จะได้หอมๆ นี่ชุดแรกนะครับแล้วเราก็มา ใส่เครื่องปรุงก่อนนะครับเตรียมเครื่องปรุง อันนี้มีเป็นน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาล พอดีไตไม่กินผงชูรสนะครับ ใส่น้ำตาล2ช้อนนะครับ ก็ประมาณ1ช้อน 1ช้อนโต๊ะ นี่สูตรไต๋ด่องครับ ใส่น้ำปลา ครึ่งช้อนนะครับ ยังเยอะ นี่ครับ มาขยี้ขยี้ขยี้ แล้วก็อันนี้มีซีอิ๊วขาว ตราเด็กสมบูรณ์ ซีอิ๊วขาวก็ใส่ พอประมาณนะครับ ประมาณ3ช้อนโต๊ะ แล้วก็มาคนให้มันเข้ากัน ตะไคร้ เราก็ยัดใส่ไปในตัวปลาเลยนะครับ ใส่ไปในท้องปลา เพื่อดับกลิ่นคาว นี่ครับ โอเค คราวนี้มาถึงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะราดบนปลาแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นอังเกยนะครับ อังเกยนึ่ง อังเกยนึ่งเต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของเรา นี่ครับเต้าเจี้ยวนะครับ อีกอย่างเขาเรียกอะไรนะถั่วเน่า ใครชอบน้ำเยอะๆฉ่ำๆก็ ใส่น้ำเต้าเจี้ยวไปเยอะๆเลยก็ได้นะครับมันน้ำเต้าเจี้ยวจะไม่เค็มมาก
กินข้าว
โอเค อันนี้ ผมจะใส่ ขิงด้วยนะครับ โรยหน้าไปเลยนะครับขิงโรยไปเลย แล้วก็นี่ครับภรรยาบอกว่าอยากกินแครอทวันนี้จัดให้ครับ แครอทเยอะๆก็ โอเคครับ เราก็ใส่ผัก เพิ่มนิดหน่อยนะครับใส่เป็นต้นเลย ไม่ต้องเอาสวยงามนะครับ เอาให้อร่อยอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วยครับผม สูตรไต๋ด่อง โอเค เรียบร้อยนะครับ ยังไม่หวานพอนะครับ โอเคเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอ ขึ้น นึ่งได้เลยนะครับผม ปลานึ่งเต้าเจี้ยวครับผม ฝากด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ไต๋ด่องด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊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 ง เดี๋ยวรอนึ่งนะครับแป๊บเดียว ก็นี้เอาตูดมาซื้อมาแล้ว ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคน้ำเดือดแล้วนะครับ20 นาที เป็นการนึ่งนะครับ เดี๋ยวมารอรับชมกันนะครับ20 นาที สวัสดีครับเราทำน้ำจิ้มนะครับสูตรไต๋ด่องนะครับไต๋ด่องร่องตูดนะครับต่อ ไว้กินกับปลานึ่งนะครับเดี๋ยว นี่ครับเราก็โขลก ทิ่มพริกทิ่มพริกทิ่มรีปรีนะครับ นี่ครับ ตำรีปรีนะครับเอ้าพริกนะครับ <laughs> โรเหล่งตายกันไหนนะ ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ปรุงเลยนะครับมะนาว ใส่ น้ำตาลก่อนนะครับ น้ำตาล แล้วก็ น้ำปลานะครับ น้ำปลาย่ออะไรก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ บีบมะนาวใส่นะครับ กลิ่นมาเลยนะครับ หอมยวนใจ ใครๆก็ต้องบอกว่าอร่อย น้ำจิ้มสูตรไต๋ด่องร่องตูดนะครับ อร่อยแน่ครับงานนี้ โอเค ขอล้างมือก่อนนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ น้ำจิ้มสูตรไต๋ด่องร่องตูดนะครับ เกาะเต่า ที่เดียวเท่านั้น ลองชิมนะครับ โอ้ แซ่บมาก เกินคำบรรยาย รสชาติเดิม เพิ่มเติมความอร่อย เราจะแย้มดูแล้วนะครับ ว่าปลาเราสุกหรือยัง นี่ครับกลิ่นหอมโชยมา โอ้ยน่ากินมากนะครับ โอเค เดี๋ยวรอไปชิมเลยครับผม โอเค ปลานึ่งเต้าเจี้ยวสูตรไต๋ด่องร่องตูดนะครับ เราจะพร้อมกิน เราก็ต้องลองชิมดูกันนะครับ โอ้ เด็ดมากครับ มันนัว นี่ครับ ขึ้นมาร้อนๆเลยครับ ใกล้ๆเลยครับ นี่ครับผม มีเต้าเจี้ยว มันอร่อยจริงๆ เดี๋ยว เราจะลองจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะครับ ว่ารสชาติจะเด็ดขนาดไหน แต่รู้ว่ามันหอมมากๆนะครับ นี่คำโตๆเลยนะครับ แต่ไตไม่ชอบกินคำโตๆ อันนี้น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรไต๋ด่องนะครับ ราดลงไป แล้วก็ มันอร่อยบอกไม่ถูกนะครับ ต้องมาลองชิมนะครับ อร่อยจริงๆ สุดยอด เดี๋ยวไต่ขอไปกินก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย